สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายน 2567 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ครับ ว่าคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาล่ะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายนนี้ คนเกิดวันเสาร์ในดวงการงานนั้นมีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังนะครับ มาดูในเรื่องดีๆกันก่อนนะครับไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญครับ ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการได้เริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาครับ เรียกได้ว่าในเรื่องงานจะมีข่าวดีเกิดขึ้น มีโอกาสดีๆในเรื่องงานก็เข้ามา บางคนจะเป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้ทักษะหรือว่าได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ เป็นช่วงเวลาที่จะมีความสำเร็จในเรื่องงานเกิดขึ้นครับไพ่3ถ้วยจะพูดถึงการมีความสำเร็จในเรื่องงานเกิดขึ้น โดยเฉพาะใครที่ต้องทำยอดทำเป้าทำงานเป็นทีมนะครับ เรียกได้ว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับ ในดวงการงานคนเกิดวันเสาร์นะครับ ต้องบอกว่าในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายนนี้ ยังมีไพ่5คทาขึ้นมาด้วยไพ่5คทาใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับคนในเรื่องงานนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของความขัดแย้งกับคนที่เรานั้นต้องร่วมงานด้วยนะครับ หรือว่ามีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเจ้านายหัวหน้างานต้องระวังให้ดีคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับทำอะไรในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายนนี้ต้องใจเย็นๆ อย่าใช้อารมณ์ใช้สติให้มากนะครับ ในดวงการงานคนเกิดวันเสาร์นะครับ ต้องบอกว่าในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายนนี้ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ จะเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจกิจการนั้นเจริญรุ่งเรือง ได้ทีมงานดีมาช่วยงาน หรือว่าได้หุ้นส่วนดี ได้ partner ดีมาร่วมหุ้นนะครับ จะเจรจาติดต่องานกับใครนะครับ ให้ระวังในเรื่องข้อขัดแย้งบางอย่าง แต่ท้ายที่สุดแล้วจะตกลงกันได้ จบได้ด้วยดีครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ในดวงการงานคนเกิดวันเสาร์นะครับ ถ้าเป็นคนค้าขายกันบ้าง คนค้าคนขายต้องบอกว่าการค้าการขายจะดี แต่ให้ระวังมีเรื่องทะเลาะ กับคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรานั้นต้องติดต่องานนะครับ หรืออาจจะเป็นลูกน้องสร้างปัญหา หรือว่ามีปัญหาจุกจิกกวนใจให้ต้องแก้ แต่การค้าการขายจะดีมีกำไรครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ พนักงานบริษัท หรือว่าเป็นลูกจ้าง หรือว่าทำอาชีพอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวมา จะเป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์ได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำ มีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามาครับ คนเกิดวันเสาร์ครับ ส่วนใครที่กำลังหางานอยู่ สมัครงานอยู่ รองานอยู่ หรือช่วงเวลาที่ผ่านมา อาจจะสมัครงานแล้วไม่ได้งาน 16 จนถึง 30 กันยายนนี้ หากมุ่งมั่นตั้งใจสมัครงาน จะมีเกณฑ์มีโอกาสได้งานครับ คนเกิดวันเสาร์ครับ เอาล่ะครับ ดวงชะตาการงานผ่านไป มาดูกันที่ดวงการเงินกันบ้างนะครับ ว่า 16 จนถึง 30 กันยายนนี้ ดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายน 2567 ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์นั้น มีไพ่ราชินีแห่งคทาครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความมั่นคงทางการเงิน คนเกิดวันเสาร์จะยกระดับฐานะทางการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นได้ ใครที่การเงินเคยย่ำแย่ การเงินเคยมีปัญหา สถานการณ์การเงินจะดีขึ้นนะครับ ใครที่เคยเงินทองรั่วไหลเก็บเงินไม่อยู่ มีมากก็ใช้มาก มีน้อยก็ใช้หมด ไม่ค่อยจะเหลือเก็บ 16 จนถึง 30 กันยายนนี้ จะเริ่มเก็บเงินได้นะครับ เริ่มเก็บออมอยู่ ไพ่10ถ้วยครับไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัวใครที่กำลังตั้งใจจะมีบ้านตั้งใจจะมีรถก็จะสมหวังสมใจนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายการเงินดีการเงินคล่องตัวครับคนเกิดวันเสาร์และถ้าคนเกิดวันเสาร์ท่านใดที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเดือดร้อนในเรื่องเงินก็ต้องบอกว่าจะมีคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ครับไพ่9ถ้วยตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงวาจาพารวยนะครับหรือว่าวาจาพาเรียกทรัพย์ของคนเกิดวันเสาร์เรียกได้ว่านะครับ การเงินดีผ่านการติดต่อสื่อสารพบปะผู้คนผ่านการเจรจานะครับของคนเกิดวันเสาร์จะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้ครับคนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทางมีเกณฑ์จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆและจะมีโอกาสดีๆในเรื่องเงินเกิดขึ้นกับคนเกิดวันเสาร์ครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่า 16 จนถึง 30 กันยายนนี้ดวงโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายน 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงโชคลาภคนเกิดวันเสาร์นะครับมีไพ่ The Empress ไพ่จักรพรรดินีใบนี้จะพูดถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตความโชคดีในเรื่องเงินนะครับโดยเฉพาะโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะเกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีครับในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายนนี้นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายและมีไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาใบนี้ จะพูดถึงความโชคดีของคนเกิดวันเสาร์ครับหากเสี่ยงโชคด้วยความไม่โลภจะมีเกณฑ์มีโอกาสมีโชคลาภได้ครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ไพ่ The World ก็จะเป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่พูดถึงความโชคดีของคนเกิดวันเสาร์ครับโชคลาภของคนเกิดวันเสาร์นอกจากจะเกี่ยวพันกับสุภาพสตรีแล้วยังเกี่ยวพันกับสัตว์สี่เท้านะครับ เรียกได้ว่าสัตว์สี่เท้าจะนำพาโชคดีมาให้ครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคให้ทำบุญกับสัตว์สี่เท้าหรือบุพการีในบ้านโดยเฉพาะมารดานะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับ อ้าวล่ะครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปนะครับเสี่ยงโชคแต่พอเหมาะพอสมพอควรและที่สำคัญอย่าโลภมีสติอยู่เสมอให้รู้ตัวว่าเรานั้นกำลังทำอะไรอยู่นะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายโชคลาภเป็นไปตามดวงชะตาเราเพราะฉะนั้นอย่าลืมหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลหนุนดวงชะตานะครับเอาละครับดวงโชคลาภผ่านไป มาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างนะครับว่า 16 จนถึง 30 กันยายนนี้ดวงสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายน 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมานะครับมีไพ่สี่เหรียญนะครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคออฟฟิศซินโดรมหรือว่าโรคปวดคอปวดหลังอาการปวดศีรษะนะครับความเครียดจากการทำงานไพ่7คทาที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายจะเตือนให้ระวังในเรื่องของอาการ เจ็บป่วยที่มาจากการหักโหมทำงานหนักหรือว่าอาการเหนื่อยล้าจากการทำงานนะครับเรียกได้ว่าจะเล่นงานคนเกิดวันเสาร์ได้คนเกิดวันเสาร์ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับไพ่2เหรียญจะเตือนให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่มาจากความประมาทความเลินเล่อความสะเพร่าของเราหรืออาการน้ำในหูไม่เท่ากันต้องระวังให้ดีนะครับหรือว่าอุบัติเหตุที่มาจากการทรงตัวไม่ดีของคนเกิดวันเสาร์ต้องระวังให้ดีนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายนนี้ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายให้ดีนะครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านพ้นไปมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์กันบ้างนะครับว่าจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายน 2567 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงความรักคนเกิดวันเสาร์ในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายนนี้ไม่ดีแต่ไม่แย่ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ไม่หวานชื่นดูเหมือนอะไรอะไรจะไม่เป็นไปดั่งใจคนเกิดวันเสาร์ไพ่สี่ถ้วยจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจเราไปซะทุกๆอย่างแต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้แย่นักไพ่ ราชาแห่งดาบจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันเสาร์ในช่วงนี้เรียกได้ว่าถ้าเป็นคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ความรักความสัมพันธ์จะมีอุปสรรคมีปัญหาให้ต้องเอาชนะต้องฝ่าฟันนะครับและหากฝ่าฟันไปได้ก็มีโอกาสจะได้คบกันครับคนเกิดวันเสาร์ส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วช่วง 16 จนถึง 30 กันยายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นแม้จะไม่ได้เป็นไปอย่างใจเราต้องการนะครับแต่ก็เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่คบกันแบบผู้ใหญ่มีเหตุมีผลอาจจะไม่โรแมนติกไม่หวานชื่นบางครั้งอาจจะชอบเอาชนะนะครับหรือว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเอาแต่ใจบ้างแต่ความรักความสัมพันธ์นั้นยังเดินหน้าต่อไปได้ครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ต้องบอกว่ายังเป็นช่วงเวลาที่จริงจังกับงานหรือว่าโฟกัสกับสิ่งที่ต้องทำตรงหน้าเลยไม่มีเวลาให้เรื่องความรักความสัมพันธ์ครับ เอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับและถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงด้วยนะครับและใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ